วันนี้อาจารย์มาอธิบายนะ กระบวนการ ในการที่เราจะบริหารจัดการ ดวงชะตาแล้วก็ชีวิตของเรานะ บางคนบอกไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี รู้แต่ว่าอยากให้ชีวิตมันดีแหละ อ้าวบางทีก็อาจจะ ฟังดวงชะตาประจำวันเกิด ประจำราศี มาจากอาจารย์บ้างมาจากที่นู่นที่นี่บ้าง เสร็จแล้วต้องทำไงต่ออ๋อต้องเสริมดวงเสริมดวงเสร็จแล้วจะทำไงให้ ดีขึ้นไปอีกจากที่เสริมเป็นพื้นฐาน วันนี้อาจารย์มาสรุปรวบยอดให้ ทุกคนรู้หลักการเนาะ อันดับแรกเลยเนี่ย ว่ากันด้วยเรื่องของ การที่รู้ดวงชะตาประจำ ทั้งวันเกิดทั้งสิบสองราศีก่อน บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเกิดวันอะไรอ่ะ อย่างหลักของการ กำหนดวันเกิด ในทางโหราศาสตร์นะไม่เหมือนกับทางสากล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างทางสากลถือว่าตอนเที่ยงคืนตรงใช่ไหม จะเป็นช่วงเวลาที่ เปลี่ยนวันดังนั้นใครที่เกิดเลยเที่ยงคืนมา ห้านาทีก็ ในทาง สากลใช่ป่ะ เขาก็จะถือเป็นอีกวันหนึ่ง ก็ถ้าในบัตรประชาชนก็จะเปลี่ยนวันที่ไปอีกวันหนึ่งเลยแล้วพอ มากระทบกลับไปเป็นวันในรอบสัปดาห์ก็จะมีการเปลี่ยนวันเช่นเดียวกันเพราะเลยเที่ยงคืนแล้วใช่ไหม แต่โหราศาสตร์ไม่เป็นอย่างนั้นนะโหราศาสตร์นี่ ถือว่าถ้าหาก ยังไม่ถึงเช้าของอีกวันหนึ่งอ่ะ ยังคงเป็นวันเดิมอยู่ไง เช่น เราเกิด นะ คุณแม่เนี่ยท้อง เจ็บท้องจะคลอดเนี่ยเออ ตั้งแต่วันจันทร์ตอนค่ำๆใช่ไหม แล้วก็เข้าห้องคลอดปรากฏว่า คลอดธรรมชาติหรือผ่าไม่รู้แหละ แล้วก็ออกมาเราออกมาดูโลกตอน เลยจากเที่ยงคืนวันจันทร์เข้าวันอังคารมาเนี่ย ประมาณ สิบนาทีก็ได้ ทาง คุณหมอคุณพยาบาลเขาก็จะจดเวลาว่าอะเที่ยงคืนสิบนาทีของวันอังคารใช่ไหม พอไปทำบัตรประชาชนเขาก็จะไปดูว่าวันอังคาร นั้นน่ะเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรเขาก็จะเขียนลงไป แต่ในทางโหราศาสตร์ถือว่า พึ่งเลยใช่ไหม พึ่งเลย กลางของคืนก็คือเที่ยงคืนมันแค่สิบนาทีเองยังไม่ถึงกับเช้าวันอังคารน่ะในทางโหราศาสตร์ถือว่าอิทธิพลของ วันจันทร์น่ะ มันยังเต็มร้อยอยู่ ก็คือถือว่าเกิดวันจันทร์นะพูดง่ายๆอาจจะมีอิทธิพลของอังคารมานี่หน่อยแบบเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดแต่ว่าถือว่าเกิดวันจันทร์เป็น เป็นหลักทำนองนี้อันนี้คือถ้าไม่ได้ตรวจดวงชะตาส่วนตัวหรือไม่มีใครมาอธิบาย หลายๆคนก็คิดว่าอ๋อเราก็คงจะเกิดวันอังคารตามบัตรประชาชนทำนองนี้อันนี้เป็นเรื่องของวันนะ แต่เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ ทำให้คนบางคนหลายๆคนเนี่ย อาจจะดูดวงแล้วรู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างผิดเพี้ยนไปก็เพราะว่าเรื่องของการดูราศี ราศีนี่แปลว่าอะไร จริงๆราศีอ่ะ มันเกิดจาก การแบ่ง องศาของดวงดาวแล้วก็ กระทบกลับมาเป็นเดือนนะ คือพูดง่ายๆเราอาจจะไปท่องจำแค่ว่าประมาณ นะกลางเดือนใดไปถึงกลางเดือนใดก็เป็นราศีนั้นเช่นกลางเดือนมกราคมไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นราศีมังกร ใช่ไหม กลางเดือนกุมภาพันธ์ไปถึง กลางเดือนมีนาคมเป็นราศีกุมอะไรทำนองนี้แต่อันนั้นเนี่ยมันเป็นการแบ่งแค่ วันเกิดเฉยๆไม่ใช่ราศีที่แท้จริงอ้าว แล้วราศีที่แท้จริงเป็นยังไงอาจารย์พวกเราหลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าลัคนาราศีใช่ไหม เออคำว่าลัคนาราศีนั้นไม่ได้พูดแค่ให้มันดูเป็นคำแปลกๆเท่ๆเก๋ๆไม่ใช่อย่างนั้นแต่ลัคนาราศีนั้นหมายถึงการคำนวณราศีที่แท้จริง อันคำนวณได้จากเวลาที่เราเกิด ดังนั้นเนี่ย อ่ะเมื่อกี้ยกตัวอย่างก็ได้สมมติ อ่า กลางเดือน มกราคมไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่หลายๆคน คิดว่าเป็นราศีมังกรทุกคนใช่ไหม อ่ะสมมติอาจารย์เกิดยี่สิบ มกราคมก็ได้อ่ะให้สมมติ พวกเราเชื่อหรือไม่ว่าคนที่เกิดยี่สิบมกราคมนะ จะปีไหนก็แล้วแต่ ตั้งแต่ประมาณตีห้าถึงเจ็ดโมงเนี่ยลัคนาราศีก็ไปอยู่ราศีหนึ่งเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงลัคนาราศีก็ไปอยู่อีกราศีหนึ่ง นะเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงก็ไปอยู่อีกราศีหนึ่งคือพูดง่ายๆลัคนาราศีเนี่ยเปลี่ยนทุกๆสองชั่วโมงเลยดังนั้นคำถามคือ เราเกิดเวลาไหนล่ะของวันที่นั้นเนี่ย มันก็จะเป็น เวลาที่เราเกิดอ่ะก็ยังเป็นตัวกำหนดได้เลยว่าจริงๆเราอยู่ลัคนาราศีหรือมีราศีที่แท้จริงเป็นราศีอะไรซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะก็จะตรวจได้จากการตรวจดวงชะตาส่วนตัวไง ดังนั้น อันดับแรกเลยเนี่ย การที่เราจะวางแผนชีวิตได้อย่างถูกต้องแม่นยำก่อน มันก็ต้องตรวจมาก่อน อันว่าการตรวจดวงชะตานั้นก็เหมือนการวางแผนชีวิตนั่นแหละ วางแผนมาก่อน ว่าเราเป็นใคร เรามี ถ้าพูดง่ายๆนะมีต้นทุนชีวิตนะ มากแค่ไหนต้นทุนชีวิตเนี่ยมันก็จะดูได้จาก วันเวลาเกิดนั่นแหละ นะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ความเป็นไปของเราเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นจะมีจังหวะไหนที่เราจะต้องรู้ต้องระวังหรือต้องคว้าเอาไว้ การมีสินทรัพย์การมีคู่ครองการมีลูกการจะมีความมั่นคงนะ ของตัวเองเมื่อไหร่อย่างไร บางคนถาม แล้วก็วางแผนไปถึงขนาดที่ว่า จะสบายเมื่อไหร่จะ early retire แล้วก็หยุดทำงาน ได้เนี่ยเมื่อไหร่เอาบางคนมีดวงอย่างนี้นะ พอรู้ดวงชะตาวางแผนกัน เราก็มาดูสิ่งรอบข้างเราที่มันจะทำให้เสริมแล้วก็เกิด ความ มีพลังในการที่จะดึงดูด ปัจจัยต่างๆให้เข้ามาในชีวิต หลักๆปัจจัยต่างๆก็มาจากเป็นเงินซะเยอะเนาะดังนั้นการมุ่งไปที่การมีฐานะการเงินที่มั่นคงเช่น การเอาดวงชะตามาทำยันมหาเศรษฐีจะ อยากจะรวยคนเดียวหรืออยากจะรวยไปกับคู่รักก็แล้วแต่ได้หมดไม่มี ถูกผิด การที่มีเบอร์โทรศัพท์ ที่มันถูกโฉลกกับดวงชะตา แล้วก็เสริม แล้วก็พาเราพุ่งไปถึงจุดที่ฝันเราไปถึง เกินจาก ที่เราอ่ะคาดหวังก็มี บางคนบอกว่าเอ๊ะ ไปดูดวงมาว่าช่วงนี้ ราศีโน้นวันเกิดนี้จะดีทำไมเราไม่ดี สาเหตุมีสามข้อนะข้อแรกนะ เราอ่ะ ไม่ได้ดูวันหรือราศีที่แท้จริงเพราะไม่รู้ลัคนาราศีไม่รู้วันเกิดที่แท้จริง วันเกิดที่แท้จริงไม่ใช่วันเกิดตามบัตรนะ <laughs> หมายถึงว่าต้องดูจากเวลาแล้วก็ดูจากเวลาเกิดถึงจะรู้วันเกิดแล้วก็ราศีที่แท้จริงหนึ่งไม่รู้ที่แท้จริงก็เลยไม่แม่นสอง นะ ไม่ได้มีเบอร์โทรศัพท์ ที่มันเสริมกับดวงเพราะเบอร์โทรศัพท์ปัจจุบันเนี้ยมันติดตัวเรายี่สิบสี่ชั่วโมงขนาดนอนแล้วปิดเครื่องสัญญาณจากผู้ให้บริการยังส่งมามันก็ส่งผลถึงดวงตลอดเวลา ยิ่งเปิดใช้ก็ยิ่งส่งผล สาม ไม่ได้มีของที่เสริม เรื่องทรัพย์สินเงินทองโดยตรง อย่างเช่นยันมหาเศรษฐีอ่ะซึ่งอันนี้อาจารย์ถือเป็นพื้นฐานเลยนะเบอร์โทรศัพท์ที่ดีที่เรียกทรัพย์ ยันมหาเศรษฐีที่เรียกทรัพย์รับโชคแล้วก็เก็บเงินเก็บทองได้ทั้งตัวเราทั้งคนรักเนี่ย มันก็ต้องมีเป็นพื้นฐานก่อนไอ้บางคนบอกเราขอรวยคนเดียวก็พอแต่เราก็มีแฟนก็ได้นะ มันก็กลายเป็นว่าเรารวยคนเดียวแล้วก็ไปเจือจุนแฟน <laughs> ก็อาจจะยอมเหนื่อยเป็นสองเท่า บางคนบอกเอองั้นทำเป็นยันคู่รักมหาเศรษฐีคือให้รวยทั้งคู่เลยก็ได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับการวางแผนชีวิต ดังนั้นรู้ดวงชะตาจากการตรวจดวงส่วนบุคคล นะ ได้ครอบครองนะเบอร์มงคลที่เป็นเบอร์ประจำดวงชะตาของเราแล้วก็เสริมดวงโดยตรงไม่ใช่เบอร์ที่เขาว่ากันว่าดีไปอ่าน Google มาแล้วก็เหมือนกับรู้บ้างไม่รู้บ้างถูกบ้างผิดบ้าง สุดท้ายก็ได้ครอบครองยันมหาเศรษฐีอันนี้คือสูตรที่อาจารย์ถือว่าเป็นความมั่นคงแล้วก็เป็นพื้นฐานที่ ศิษย์ทุกคนเนี่ย ถ้าได้รู้ก็นับว่าโชคดีถ้าได้ครอบครองก็นับว่าถูกต้องและโชคดีที่สุด เริ่มจากตรวจดวง ได้มีเบอร์ ที่ดีได้มียันมหาเศรษฐีที่จะนำพาชีวิต แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมา นับจากวันที่เราได้รู้ได้เห็นได้ทราบและได้ครอบครองนั้น ขอให้ทุกคน